สวัสดีครับน้องๆผู้ชมทุกท่าน โดยเฉพาะน้องๆในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ตอนนี้น้องๆก็ใกล้ที่ต้องเลือกคณะในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยกันแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เราก็มีหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจมาแนะนำน้องๆครับ อาชีพนี้ก็คืออาชีพผู้พิพากษานั่นเอง นั่นแน่เป็นอาชีพในใจของใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ากว่าที่เราจะได้ก้าวขึ้นไปอยู่บนบัลลังก์ของผู้พิพากษาได้นั้น เราจะต้องผ่านอะไรกันบ้าง จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น มาติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คณะนิติศาสตร์เป็นอีกหนึ่งในคณะที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในตอนนี้นะครับ ซึ่งในหลายปีที่ผ่านมามีน้องหลาย ๆ คนที่เลือกคณะนี้เพื่อศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา โดยสำหรับน้อง ๆ ที่ศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่มีความใฝ่ฝันและต้องการที่เป็นผู้พิพากษานั้นจำเป็นอย่างมากที่ต้องศึกษาในคณะนี้ครับ ซึ่งในการที่จะศึกษาในคณะนิติศาสตร์นั้น น้องๆ สามารถเลือกเรียนได้ทั้งสองสายในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นั่นก็คือสายวิทยาศาสตร์ และสายศิลปศาสตร์ครับ โดยสาขาวิชานิติศาสตร์นั้น เน้นการเรียนรู้และความเข้าใจในศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับกฎเกณฑ์แห่งสังคม เป็นกรอบและเป็นกติกาให้คนในชาติอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ดังนั้นเนื้อหาและวิชาที่ใช้ในการสอบ จะเน้นไปในทางเนื้อหาที่เกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้น กฎหมายอาญา กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ การวิเคราะห์เหตุการณ์ทางนิติศาสตร์สำหรับผู้ที่จบการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์นั้น สามารถนำความรู้ความสามารถที่ได้ ไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายสำหรับองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆ ทนายความ นิติกร หรืออัยการ อย่างที่หลาย ๆ คนเรียกกันว่า ทนายของแผ่นดินนั่นเองครับ ซึ่งตำแหน่งสูงสุดที่พวกเขาต้องการกันก็คือ ผู้พิพากษา ผู้ที่สามารถพิพากษาอรรถคดีได้ และผดุงความยุติธรรมให้กับสังคมนั่นเองครับทำไมน้องถึงสนใจที่จะเรียนในคณะนิติศาสตร์ครับ
โดยส่วนตัวแล้วครับผมเป็นคนชอบกฎหมายครับ ในอนาคตอยากประกอบอาชีพผู้พิพากษาครับและอยากทำความฝันพ่อให้เป็นจริงครับ
น้องคิดว่าทำไมทุกคนที่เรียนนิติศาสตร์เนี่ยโดยส่วนใหญ่ถึงอยากเป็นผู้พิพากษาครับ
อาชีพผู้พิพากษาครับถือว่าเป็นจุดสูงสุดของการศึกษาคณะนิติศาสตร์แล้วครับ และอาชีพผู้พิพากษาครับ เป็นความใฝ่ฝันของนักกฎหมายทุกคนครับที่ต้องการที่จะเป็นผู้พิพากษาครับ
เรียนแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าการศึกษาคณะนิติศาสตร์ไม่มีความยากง่ายครับ อยู่ที่ความขยันหมั่นเพียรและความสนใจในกฎหมายครับ
เรียนนิติศาสตร์เนี่ยแล้วได้อะไรมาบ้างครับ
โดยส่วนตัวแล้วนะครับทำให้ผมได้รับรู้กฎหมายเพิ่มมากขึ้นครับและสามารถนำกฎหมายที่ศึกษาไปบอกต่อคนอื่นได้ครับ
และน้องเรียนจบคณะนิติศาสตร์มา คิดว่าน้องสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันไหมครับ
ผมสามารถคิดว่าสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างมากเลยครับ เพราะส่วนมากแล้วคนเราที่อยู่ในสังคมทุกคนครับย่อมอยู่ภายใต้ข้อบังคับกฎเกณฑ์ของกฎหมายทุกคนครับ
เมื่อได้รับวุฒินิติศาสตร์บัณฑิตแล้ว ผู้ที่ใฝ่ฝันที่จะก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ผู้พิพากษา จะต้องเข้าศึกษาในหลักสูตรการอบรมกฎหมายที่เรียกว่าเนติบัณฑิต จัดโดยเนติบัณฑิตยสถาน ซึ่งเป็นหลักสูตร 1 ปี แบ่งออกเป็น 2 ภาคการศึกษา เมื่อจบการศึกษาตามหลักสูตรแล้ว ก็จะผ่านการทดสอบความรู้ในกฎหมายที่เรียกว่า กฎหมายสี่มุมเมือง หรือกฎหมายสี่ขา อันประกอบไปด้วย 1. ขาอาญา 2. ขาแพ่ง หรือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ 3. ขาวิแพ่ง หรือวิธีพิจารณาความแพ่ง 4. ขาวิอาญา หรือวิธีพิจารณาความอาญา แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก ที่จะจบการศึกษาโดยใช้เวลาเพียง 1 ปี หากไม่มีการเตรียมตัวที่ดีพอ เพราะต้องมีการทดสอบความรู้ทั้งหมดที่เรียนมา เมื่อสอบผ่านแล้วจึงจะได้รับประกาศนียบัตรจากเนติบัณฑิตยสภา และถือว่าสำเร็จการศึกษาเป็นเนติบัณฑิตโดยสมบูรณ์ ซึ่งหลังจากน้องๆสอบสำเร็จหลักสูตรเนติบัณฑิต และสอบได้เนติบัณฑิตไปแล้ว น้องๆจะต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเป็นเวลา 2 ปี ได้แก่ ครูสอนกฎหมาย หรือเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน หรือสตง.เป็นต้น ก่อนที่จะสอบเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษา หรือสอบเป็นผู้พิพากษาในลำดับต่อไปครับ ความภาคภูมิใจในอาชีพอาจารย์สอนนิติศาสตร์คืออะไรครับ
ครับผมมองว่าทุกๆอาชีพก็มีความภาคภูมิใจในตนเองนะครับเช่นแพทย์มีความภาคภูมิใจในการช่วยเหลือสังคมนะครับผู้พิพากษามีความภาคภูมิใจนะครับโดยทำให้สังคมนั้นเกิดความเป็นธรรมนะฮะดังนั้นผู้ที่สำเร็จการศึกษานิติศาสตร์และไปประกอบอาชีพเป็นผู้พิพากษานะครับโดยยึดหลักนิติธรรมนิติรัฐนะครับเพื่อให้สังคมนั้นเกิดความเป็นธรรมอย่างแท้จริงอาจารย์ซึ่งเป็นผู้สอนนะครับนิติศาสตร์และเป็นส่วนหนึ่งก็ย่อมมีความภาคภูมิใจไปด้วยครับ
แล้วเรียนคณะนิติศาสตร์แล้วเนี่ยนอกจากจะจบมาแล้วเป็นทนายความเนี่ยยังสามารถเป็นผู้พิพากษาได้ด้วยไหมครับ
ครับสำหรับน้องๆที่ต้องการประกอบอาชีพเป็นผู้พิพากษานะครับ น้องๆเองเนี่ยเมื่อสำเร็จการศึกษานะครับในระดับปริญญาตรีนิติศาสตร์ อาจจะเป็นประกอบไปอาชีพนะครับไปประกอบอาชีพเป็นทนายความนะครับถ้าน้องสนใจนะครับต้องการประกอบอาชีพเป็นผู้พิพากษานะครับน้องๆจะต้องไปศึกษาต่ออีกนะครับใน ประกาศนียบัตรด้านกฎหมายนะครับอีก1ประกาศนะครับที่เนติบัณฑิตยสภานะครับซึ่งทนายความหลายๆท่านเองเนี่ยก็สำเร็จการศึกษาด้านนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในการเรียนก็คือง่ายๆนะครับ 1. น้องสำเร็จ การศึกษานะครับนิติศาสตร์บัณฑิตบวก ประกาศนียบัตรด้านกฎหมายนะครับที่เนติบัณฑิตยสภาอีก1ฉบับนะครับหลังจากนั้นก็ไปทำงานในด้านกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่กฎหมายนะครับนักกฎหมายในภาครัฐหรือทนายความก็ดีนะครับน้องๆก็จะมีคุณสมบัติในการสอบผู้พิพากษาต่อไปครับ
การสอบเข้าเป็นผู้พิพากษานี่ยากง่ายยังไงบ้างครับ
ครับการสอบผู้พิพากษานะครับจะว่ายาก ก็ยากนะครับแต่ว่าไม่เกินความสามารถของน้องๆนะครับ น้องๆสามารถมีแนวทางเลือกนะครับได้3แนวทางนะครับแนวทางแรก 1. สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีนิติศาสตร์นะครับบวก ประกาศนียบัตรด้านกฎหมายนะครับที่เนติบัณฑิตยสภานะครับรวมทั้งทำงานด้านกฎหมายนะครับในภาครัฐอย่างน้อย2ปีหรือเป็นทนายความนะครับตามที่กำหนดคดีไว้นะครับน้องๆก็มีคุณสมบัติเหล่านี้ก็สามารถไปสอบเป็นผู้พิพากษาได้นะครับก็มีสิทธิ์สอบได้นี่คือแนวทางแรกนะครับแนวทางที่2เช่นเดิมครับนิติศาสตร์นะครับบวกเนติบัณฑิตยสภานะครับที่ของเนติบัณฑิตนะครับรวมทั้งทำงานด้านกฎหมายนะครับหรือ ประกอบอาชีพด้านทนายความแต่น้องๆมีคุณสมบัติเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือปริญญาโทครับถ้าน้องๆมีสเปคนี้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับน้องๆก็มีสิทธิ์สอบได้อีกหนึ่งสนามนะครับอันสุดท้ายนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนิติศาสตร์บวกเนตินะครับบวกปริญญาโทด้านกฎหมายนะครับเพียงแต่ว่าจากสถาบันในประเทศเป็นต่างประเทศนะครับแต่อย่างน้อยต้อง2ใบนะครับ2ใบหรือถ้าเรียนอย่างน้อย2ปีก็ใช้เพียง1ใบได้นะครับน้องๆก็มีสิทธิ์สอบอีกได้อีก1สนามดังนั้นเองนะครับน้องๆที่เตรียมตัวนะครับถ้ามีการวางแผนที่ดีมีคุณสมบัติครบถ้วนตามนั้นโอกาสที่น้องๆจะมีสิทธิ์สอบในแต่ละสนามก็มากขึ้นไปตามลำดับครับ
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่ต้องการจะประกอบอาชีพผู้พิพากษาบ้างไหมครับ
ครับสำหรับน้องๆนะครับที่มีใจรักนะครับในอาชีพของผู้พิพากษานะครับอาชีพนี้เป็นอาชีพมีเกียรตินะครับแล้วก็สังคมให้การยอมรับนะฉะนั้นน้องๆเองเนี่ยตั้งใจประกอบอาชีพนี้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือ1ความมุ่งมั่นนะครับความขยันในการอ่านหนังสือนะครับต้องมีวินัยในตัวเองนะครับอ่านมาตลอดนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับพื้นฐานนิสัยเนี่ยต้องเป็นคนที่มีใจรักความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับสังคม เป็นอาชีพที่ต้องเสียสละนะครับแล้วก็ ทำงานหนักนะแต่แน่นอนล่ะครับก็เป็นอาชีพที่ได้รับเกียรติได้รับการยกย่องของสังคมนะครับถือว่า เป็นอาชีพใฝ่ฝันของน้องๆหลายๆคนซึ่งถ้าใครมีโอกาสได้ ประกอบอาชีพนั้นถือว่าเป็นที่ภาคภูมิใจนะครับกับตัวน้องเองตัววงตระกูลนะครับแล้วก็ถือว่าได้ช่วยเหลือประเทศชาติและสังคมอีกทางหนึ่งด้วยครับ
ตำแหน่งผู้พิพากษาถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติเป็นงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการธำรงรักษาไว้ซึ่งสิทธิเสรีภาพทรัพย์สินและชีวิตของประชาชนพลเมือง และทำงานในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ มีบัลลังก์นั่งสูงกว่าข้าราชการพลเรือนโดยทั่วไป ผู้พิพากษาจึงมีหน้าที่ในการดำรงตนให้น่าเชื่อถือดังนั้นกิจการบางอย่างซึ่งขัดกับตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือทำให้เป็นที่ระแวงสงสัยในความเป็นกลางหรือความเป็นธรรม เช่น รับปรึกษาคดีให้แก่บุคคลทั่วไปหรือรับทำงานนอกเวลาแม้จะเป็นงานสุจริตถูกต้องตามกฎหมายก็ห้ามมิให้กระทำ เนื่องจากอาจกระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้พิพากษา เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเส้นทางสู่อนาคตการเป็นผู้พิพากษา อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ทรงเกียรติมากๆในสังคมนะครับ หลายๆ คนอาจจะมองว่าเป็นหนทางที่ยาวไกล แต่ก็คงไม่ไกลเกินเอื้อมถูกไหมครับ หลายๆ คนก็ฝันเอาไว้ แต่ฝันอย่างเดียวคงไม่ได้นะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีความมุ่งมั่นที่จะเดินทางไปสู่จุดหมายนั้น และพี่รับรองได้เลยนะครับว่าน้องๆทุกคนต้องทำความฝันนั้นได้สำเร็จอย่างแน่นอนครับ และก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะครับ ก็ขออัญเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานให้แก่ผู้พิพากษาประจำศาลสำนักงานศาลยุติธรรม เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2551 ครับ ผู้ที่จะทำหน้าที่ผู้พิพากษาได้ปฏิญาณตนอย่างเข้มแข็งนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าบ้านเมืองต้องมีผู้พิพากษา ต้องมีผู้ที่รักษาความยุติธรรม ต้องมีศาลเพื่อที่จะรักษาความยุติธรรมนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าในบ้านเมืองถ้าไม่มีความยุติธรรม บ้านเมืองก็จะล่มจม และสำคัญท่านทั้งหลายได้ตั้งใจที่จะทำหน้าที่นี้ ซึ่งท่านจะทำหน้าที่ที่ท่านได้เตรียมตัวไว้แล้วอย่างดี คือท่านได้เรียนรู้และเตรียมตัวที่จะทำหน้าที่ หน้าที่นี้เป็นการทำสิ่งที่เป็นความยุติธรรม คำว่ายุติธรรมนี้ หมายความว่า เป็นคนที่จะวางตัวให้ดี วางตัวให้ตรง วางตัวที่จะทำอะไรตรงไปตรงมา ในโรงศาลเองก็จะต้องทำ แต่นอกโรงศาลก็จะต้องทำ ถ้าทุกแห่งท่านจะต้องทำตัวให้ดี ให้ยุติธรรม เพราะว่าผู้ที่เป็นผู้พิพากษาเป็นตัวอย่างของความดี ความดีของผู้ที่จะวางตัวให้ดี หรือวางตัวให้ตรง วางตัวให้ยุติธรรม คือวางตัวให้ดี พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระราชทานแก่ผู้พิพากษาประจำศาลสำนักงานศาลยุติธรรม เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2551